สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดการประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ 7 โมงครึ่งนะ เริ่มกันต้นด้วยกันที่กราฟแรกเลยก็คือเป็นของน้ำมัน WTI นั่นเองนะ น้ำมัน WTI เมื่อวานก็คือปิดลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ก็ปิดไปที่ 69.16 นั่นเองจ้า ก็เขาก็กำลังจะมาทำทดสอบเส้น Fibo 161.8% แถวๆบริเวณ 68 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้กรอบของ WTI ก็คงเล่นอยู่ในกรอบประมาณ 68 จนถึงประมาณ 72.84 นั่นเอง หากเขาเบรกทางไหนก็คือไปทางนั้นนั่นเองนะ หากยืน 68 ได้ก็มีโอกาส rebound ได้ แต่หาก 68 ยืนไม่ได้ก็อาจจะไหลย้อนลงไปได้อีกนะครับผม ใครมีอยู่ก็ลอง กำหนดจุด stop loss ดีๆนะ และก็อย่าลืมทำการบ้านเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ ถัดมาก็เป็นทองคำนะ ทองคำอันนี้เป็นกราฟของ COMEX นั่นเองนะ ทองคำอย่างที่เคยคุยกันไปก็คือเขาจุดเฝ้าระวังก็คือ 2,960 โดยประมาณนั่นเองนะ หากหลุดเขาจะย่อลงมาถึง 2,900 ซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็ย่อลงมาทดสอบ Fibo 161.8 แถวๆ 2,900 เป็นที่เรียบร้อยเนอะกรอบการเล่นของและมาทำ เปิดของวันอยู่ที่ 2,936 นั่นเอง กรอบการเล่นของทองคำก็คืออยู่บริเวณ 2,900 จนถึงประมาณ 2,960 เขาเบรกทางไหนก็จะไปทางนั้นนั่นเองนะครับ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น Tesla เนอะหุ้น Tesla ก็คือ TSLA นั่นเองจ้า เมื่อวาน Tesla ก็ย่อลงมาค่อนข้างแรงเนอะเนื่องจากเขาหลุดบริเวณ 325.24 นั่นเอง พอหลุดปุ๊บเขาเลยลงมาทดสอบเส้น Fibo 161.8% แถวๆบริเวณ 299 โดยประมาณนั่นเองนะครับ และก็ตอนนี้จุดเฝ้าระวังของเขาก็คือบริเวณ 299 หากเขาหลุดเขาจะย่อได้อีกนะ แต่หากเขาสามารถยืนบริเวณ 299 ได้ก็มีโอกาส rebound ไปทดสอบแถวๆบริเวณ 325 ได้เช่นกัน ตอนนี้เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น BTC USDT นะ อย่างที่บอกกันไปเมื่อวานเนะว่าจุดเฝ้าระวังของเขาอยู่ที่แถวๆบริเวณ 91,200 โดยประมาณ ก็เมื่อวานเขาปิดหลุดลงมานะและก็ลงมาทดสอบเส้นฟิโบนัชชี 161.8% แถวๆบริเวณ 86,800 นั่นเองนะ คือตอนนี้จุดเฝ้าระวังของเขาก็คือ 86,800 นั่นเองนะ หากเขายืนได้ก็มีโอกาส rebound ไปทดสอบ 91,200 ได้ แต่หากบริเวณ 86,800 เนี่ยเขายืนไม่ได้ก็มีโอกาสลงมาทดสอบแถวบริเวณ 80,000 ได้เช่นกันนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนเหรียญ Ethereum นะก็คือ ETHUSDT ก็ตามที่เคยคุยกันไว้นะ ว่าจุดเฝ้าระวังของเขาคือบริเวณ 2,760 นั่นเอง หากเขาหลุดเขามีโอกาสย่อลงมาทดสอบแถว 2,340 โดยประมาณนั่นเอง ซึ่งเมื่อวานก็เป็นการลงมาทดสอบเส้น 2,340 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ดังนั้นตอนนี้กรอบการเล่นของเขาก็คงอยู่แถวบริเวณ 2,340 จนถึงประมาณ 2,760 นั่นเองนะ หากใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ หลุดทางไหนเขาจะไปทางนั้นนั่นเองนะครับ ถัดมาก็คือเป็น ADA Cardano นั่นเองนะ ตอนนี้เขาก็อยู่ที่ราคาบริเวณ 0.6767 โดยประมาณ นั่นเองนะ กรอบการเล่นของเขาก็คือที่เคยคุยไว้ก็คือจุดเฝ้าระวังคือ 0.73 โดยประมาณนั่นเอง ซึ่งเมื่อวานเขาก็ทำหลุดลงมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราลองตีกราฟฟิโบนัชชีให้ใหม่นะครับ นี่เลยครับก็คือเหรียญ ADA Cardano นั่นเองนะ ตอนนี้ก็คือจุดเฝ้าระวังของเขาก็คือบริเวณ 0.64 โดยประมาณนั่นเองนะ เพราะหากเขาปิดหลุด 0.64 เนี่ยเขาก็มีโอกาสลงมาทดสอบแถวบริเวณ 0.60 โดยประมาณนั่นเองนะ คือ ADA Cardano เนี่ยหากเขาอยากจะ rebound กลับไปเป็นขาขึ้นใหม่ได้อีกทีหนึ่งก็ต่อเมื่อเขาสามารถยืนทะลุเหนือบริเวณ 0.733 ได้นั่นเองนะ หากบริเวณ 0.733 เขายังไม่สามารถยืนได้เนี่ยฝั่ง เขาก็ยังมีโอกาสย่อลงไปด้านล่างได้อีกเช่นกันนะ ตอนนี้เราก็ขอมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะ หากใครมีคาร์ดาโนอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้ก่อนนะ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย